สวัสดีครับผม พบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคย เสียงก็แปลกๆไปครับผม พอดีไม่สบายครับผม <coughs> ก็มาพามาชมเหมือนเดิมครับผม ตัวนี้บังไพรครับผม เดี๋ยวไปฟังเสียงครับผม กดข้างหน้านะผมนะ เดี๋ยวให้ FC ได้ดูครับผม ขออนุญาตถอยห่างครับผม พอดีให้เขาได้ขันได้รับชมครับผม ขออนุญาตถอยห่างครับผม ไป